เอ็นดูสุดๆน้องปาลินลูกสาวเป้ยปานวาดยิ่งโตก็ยิ่งจ้ำม่ำขึ้นแท่นเป็นหนูน้อยสายจ้ำม่ำอีกคนในวงการเบบีสำหรับน้องปาลินค่ะลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงนางร้ายเป้ยปานวาดต้องบอกเลยว่าน้องปาลินเป็นหนูน้อยอารมณ์ดียิ้มก็เก่งเป็นตัวของตัวเองเลี้ยงง่ายกินง่ายดูจากหุ่นแล้วเนี่ยน่ารักจ้ำม่ำสุดๆเลยซึ่งตอนนี้นะคะน้องปาลินเริ่มโตเป็นสาวแล้วออร่าความสวยก็เริ่มพลุ่งพล่านเลยล่ะค่ะตามรอยคุณแม่เป้ยสุดๆเลยแก้มยุ้ยหน้าฟาดตาบ้องแบ๊วผิวพรรณขาวชมพูหุ่นน่ากอดสุดๆยิ่งเวลายิ้มทีไรทำเอาโลกสดใสมากๆค่ะเวลาแฟนคลับเห็นต่างก็หลงรักกันและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าขยำถึงแม้หุ่นจะมีความจ้ำม่ำก็ไม่อาจจะต้านความน่ารักของเธอคนนี้ได้เลยจริงๆจึงทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยรักน้องปาลินกันถล่มเลย